คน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 ที่บอกว่าไม่เป็นกลางเนี่ย เวลาศาลตัดสินออกมาถูกใจแล้วเออนี่ไม่คือ
อืม
ศาลศาลท่านยุติธรรม
ครับ
เออแต่เวลาตัดสินให้ตัวเองผิดไม่ยุติธรรมไม่เป็นกลาง
อืม อืมก็ก็นี่แหละมนุษย์นี่แหละมนุษย์คุณคุณชิงชัยเนี่ยมนุษย์อยู่แล้วล่ะคือไม่ใช่เฉพาะเฉพาะ
เออนี่แหละครับถ้า เรื่อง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 ที่บอกว่า
แฟนคลับฝ่ายได้ไปถึงมนุษย์เนี่ย
ทำไมคดีคดีเรื่องข้าวมาเร็วก็เรื่องข้าวมันเกิดขึ้นร้อนๆครับ
ครับ
แล้วชาวบ้านชาวนายังไม่ได้เลยครับค่าจำนำข้าวอะไรนี่
อืม อ่ามันมันมันคนละกรณีกันเรื่องที่ไปปปชกับเรื่องที่ชาวนายังไม่ได้ยังไม่ได้เงิน
มันมัน
ในโครงการรับจำนำข้าวในคนละอันคนละเรื่องกันเพราะว่าโครงการรับจำนำข้าวนะขณะนี้ที่ชาวนารอเนี่ยผมว่ารอยาวเลยคุณคุณชิงชัยครับเพราะอะไรเพราะว่า
ครับผม ครับผมรอแล้วรอรอเล่าเหรอครับ
งบประมาณณขณะนี้เนี่ยคือมันต้องไปขออนุญาตกกตตามตามที่กฎหมายก็กำหนดไว้เนี่ยนะครับหลังจากที่มีการมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาแล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยตอนนี้งบประมาณเพิ่มเติมงบประมาณใหม่หรืองบประมาณผูกพันถึงรัฐบาลหน้าเนี่ยกกตไม่ให้หมดแหละนี่เป็นสิ่งที่ชาวนานี่โดนเข้าไปเต็มๆเลยแล้วก็จริงก็เห็นใจนะแต่ว่า
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
โดนแน่ๆชาวนาเนี่ย
คือคือสรุปสรุปง่ายๆครับท่านประธานครับ
ครับว่า
ถ้าตัดสินให้ไม่ผิดเป็นกลางแน่นอนครับ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าชี้มูลว่าผิดไม่เป็นกลางครับ
ครับครับมานี่พูดนี่พูดนี่กันแน่กันแหนกลุ่มทั้ง
ครับคนคนฝ่ายที่ เชียร์เพื่อไทยเขาบอกว่าไม่เป็นกลางครับ
อ๋อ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 อ่ะอ่ะ
ถ้าตัดสินให้ผิดนะถ้าตัดสินไม่ผิดนี่ท่านเป็นกลาง
ครับครับ
ครับผม
อืมอ่าขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะครับคุณชิงชัยนะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะรู้นะว่าคิดอะไรอยู่นั้นรู้กันแล้วกันล่ะคุณชิงชัยนะอ้าวไปที่คุณเกียรติที่อุดรในคนนึงครับคุณเกียรติครับสวัสดีครับ คุณเกียรติครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับ
ครับคุณเกียรตินี่หายไป
ค่อนข้างไม่สบายเป็นหวัดหลายวัน
พักใหญ่เลยนะเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไปกปปสหรือไปเสื้อแดงหรือไปที่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ได้ไปครับอยู่บ้านอยู่เป็นไม่ค่อยสบาย
ไม่ได้ไปอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับ
ระวังอยู่ที่บ้านมากๆไม่ได้ไปไหนมันจะเป็นโรคอ้วนนะ
ไม่ ก็ทำงานอยู่ครับทำงานอยู่ดูข่าวอยู่
<laughs> เออทำงานใช่ไหมมีภารกิจใช่ไหม
ครับผม
เออมองมองการทำงานของปปชยังไงเพราะว่าใครที่เป็นปปชก็อาจจะคล้ายๆกับนั่งอยู่บนเขาควายหรือเปล่าคือ ถ้าเอียงไปด้านนี้ก็โดนเขาที่ขวิดมาเอียงด้านนี้ก็โดนด้านนี้ขวิดเนี่ย
ครับ
อืม
อันนี้ผมเอ่อเห็นด้วยกับคุณชิงชัยนะฮะคน
อ๋อ
บ้านผมเนี่ยนะแต่ว่า
ครับ
ผมเห็นด้วยนะแต่ว่าการที่ รัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีบุญทรงมาพูดนะว่าไม่ให้ โดนกลั่นแกล้งเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่า เขาตอบคำถามจะตอบคำถามปปชได้หรือเปล่า
อ่า
ก็วันที่มานั่งกับคุณณัฐวุฒิก็เห็นแต่ คันหูไม่รู้ว่ากินน้ำอยู่แต่น้ำก็จะกิน
อ๋อ
ก็
อ๋อไม่แน่ใจอันนี้เป็นเป็นภาพในชุดไหนผมก็ไม่แน่ใจอันนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้ใช่ภาพที่เขาไปชี้แจงกับทางปปชเพราะว่าคุณบุญทรงเตริยาภิรมย์บอกว่าแหมชุดนี้เนี่ยตั้ง
ก็ไม่ตอบ ครับครับตั้งแต่ก่อนเนาะหลาย
ตั้งคณะกรรมการไต่สวนไม่เห็นเปิดโอกาสให้ผมไปชี้แจงเลย
ครับเดี๋ยวได้ชี้แจงแน่นะครับเราจะชี้แจงแน่แต่ว่าให้เวลาสิบห้าวันนะฮะ
อ่าเดี๋ยวได้ชี้แจงเพราะว่ามาถึงขั้นตอนการกล่าวหาได้ชี้แจงแน่ไม่ต้องห่วงได้เจอได้ชี้แจงแน่
ครับ ชี้แจงแน่แต่ที่นี้
อ่า
เรื่องข้าวเนี่ยนะมันเป็นมหากาพย์อย่างแน่นอน
อืม
และอีกอย่างหนึ่งการขาดทุนเนี่ย ก็โกหกเนี่ยชาวนาโดนโกหกมาตลอดสองสามครั้งแล้วเนี่ยพี่น้องผมก็ยังไม่ได้เลยตั้งแต่นนโกหกตั้งแต่เดือนพฤศจิกามานะฮะ
อ่า ครับ
สามครั้งแล้วมั้งเนี่ยว่าจะว่าที่สิบห้า
สงสัยสงสัยลำบากแล้วล่ะคุณคุณเกียรตินะพูดตรงๆนะณขณะนี้คือถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้ครม.อนุมัติมาแล้วนะครับสำหรับงบประมาณที่จะใช้ใน ห้าหกทับห้าเจ็ด นะ
ครับ
ระลอกแรกระลอกแรกคือสิ้นสุด กุมภาพันธ์ห้าห้าเจ็ดนะฮะแต่ว่าพอมีพระราชกฤษฎีกายุบสภาเลือกตั้งใหม่อันนี้แหละที่มันจะเป็นปัญหาเพราะเดิมทีเนี่ยเป้าหมายที่รัฐบาลวางเอาไว้นะก็คือเงินมันจะมาจากสามส่วนหลักๆคือหนึ่ง
ครับ
เงินที่เหลือจากโครงการรับจำนำข้าวครั้งที่แล้ว สองก็คือ
ครับ
เงินที่ทาง ทางทางทางกระทรวงพาณิชย์ทางทางทกทางธกสเนี่ย ที่จะนำมาใช้ตอนนั้นจำได้ใช่ไหมมีการออกพันธบัตรก็ปรากฏว่าจะใช้เงินจากคนที่ไปซื้อพันธบัตรเนี่ยมาใช้ในโครงการนี้และสามก็คือจะเป็นเงินที่มาจากการระบายข้าว
ครับ ครับ
ซึ่งเขาจะว่าการระบายข้าวณขณะนี้ก็คงสงสัยยังไม่กล้าเดินหน้าแล้ว
ไม่ได้ระบายไม่ได้ข้าวก็
สงสัยไม่กล้าเดินหน้าพอไม่กล้าเดินหน้าปั๊บเงินมันไม่มาไงแล้วเงิน
คุณ
หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านที่จะไป
ครับ
ที่จะขอจากกกตเนี่ยฟังจากอาจารย์สมชัยแล้วก็ไม่ให้ละคือไม่ไม่ไม่โอเคเพราะมันจะมีส่วนได้เสียเรื่องการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นชาวนาเนี่ยเตรียมตัวได้เลยคุณคุณเกียรติฮะสอเขาเลยว่าจะรับประทานแห้วอาจจะมีบางส่วนที่ได้นะเพราะว่าเงินมันอาจจะเหลืออยู่ส่วนหนึ่ง
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ เออ จะไปบีบ ครับ ครับ
อืม
นั่นแหละจะไปบีบกับกกตกกตก็ไม่ยอมธกสก็ไม่ยอมแล้วเนี่ย
ครับ อ่า
อ่าเพราะว่าอีกอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจว่าคนที่ยังให้ราคารัฐบาลเนี่ยผมว่า
ครับ
ก็ต้องรู้สึกแล้วครับว่าตอนนี้อย่าไปนั่นกับเขามากกับพวกนักการเมืองอ่ะเขาไม่ได้จริงใจกับชาวนานักหรอก
อืมคือคืออาจจะส่วนหนึ่งคุณคุณเกียรติอาจจะส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้า
ผมนะลูกชาวนานะฮะ
ยังไม่มีการยุบสภาหรือหรือเลือกตั้งใหม่เนี่ยรัฐบาลก็อาจจะต้องเดินหน้าต่ออย่างน้อยก็โครงการนี้เฉพาะห้าหกทับห้าเจ็ดเนี่ยแต่ว่า
ครับ มัน
งวดที่สองเนี่ยเขาจะว่าจะลดจาก หมื่นห้าพัน แล้วล่ะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วละแบกไปขนาดนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ
ถึงลดหมื่นสองหมื่นสามก็เละครับอีกปีสองปีข้างหน้านะดูนี่ผูกพันแล้วก็
อืมอืมอืม ครับคือตอนนี้ไม่ต้องไปหวังไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะรัฐบาลเนี่ยรักษาการไม่มีอำนาจอนุมัติงบอ่ะพูดง่ายๆนะขอบพระคุณคุณเกียรติครับขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะฮะ
ครับ วิน ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณนะตอนนี้ไม่ต้องหวังละหมื่นห้าเนี่ยฮะ ไปขายกับ เท่าแก่ลงสีตอนนี้ได้ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยก็เก่งแล้วนะฮะก็เห็นใจเหมือนกันเห็นใจจริงๆนะครับกอดใบประทวนอยู่แต่ว่าสุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆใบใบประทวนเนี่ยนะเอาละเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาอยู่กับประเด็นเรื่องปปช เห็นชอบนะครับให้มีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับในฐานะประธานกขชนะครับ อันนี้โดนหนึ่งห้าเจ็ดครับปฏิบัติหน้าที่และหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับท่านคิดว่า มันเป็นเรื่องการทำหน้าที่ปกติของปปชไม่ได้มีใบสั่งไม่ได้มีนัยยะอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายครับ